ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับรถ mcqueen รถ mcqueen ชนถอย แกะออกมา แน่นโอ้ โอ้ มีดนตรีด้วย เฟี้ยวจัดจัด ตัวนี้ก็ Ankylosaurus dinosaur แบบน่ารักน่ารัก แล้วก็ตรงนี้ เป็น dinosaur ใส่หุ่นเหล็ก นี่ก็ crocodile เป็น crocodile สีเทา ตัวนี้ก็ elephant ไป โอ้โห สั่นแล้วก็วิ่ง อันนี้ก็ ladybug คือเจ้าเต่าทองนะครับ ตัวนี้ก็ cow วัว โอเคครับ เจอกันใหม่ที่หน้า บ๊ายบาย